มาอีกแล้ว โอ้ มาเก็บพริก มาดูกะหล่ำ โอ้ ไม่หลำละ เดี๋ยว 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 ไม่หลำแล้ว กะไม่หลำ นี่ซิกเนเจอร์ของเราก็จะเป็นบรอกโคลี ตอนนี้แมลงมันหนาวแล้ว แมลงมันก็จะนอน ซิกเนเจอร์ กะหล่ำ กะหล่ำ กะไม่หลำ มีหนอนด้วย มีน้ำเขียวๆ อย่างนี้ไม่รอด นี่คือกำลัง ต้นนี้มีไหม แอบดู โอ้ ห่อไว้ ปิดไว้ โอ้ย สอง นี่มีไหม โอ้ นี่ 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 อ้าว นี่หนอน หอยทาก หอย หอย นี่ มาแอบดู ปิด ใกล้จะได้กินแล้ว อย่างอื่น หลายวันเลยไม่ได้ออกมาสวน นี่ก็เป็นอย่างนี้ซะแล้ว เห็นทีจะต้องจัดการขั้นเด็ดขาด ขั้นเด็ดขาดกับทาก เด็ดขาด เราก็มาเก็บพริกนะจ๊ะวันนี้ แดงหมดแล้ว ตัดต้นเลยดีไหม จะได้ไม่ เก็บพริกกลับบ้านวันนี้ เก็บไม่หมดแน่เลยวันนี้ ดู อันนี้ก็จะไม่ทำลายมันนะ เอาไว้ล่อแมลงให้มันมากินกันต้นนี้ ต้นเก่าๆ เราถึงจะได้มีผักกิน เดี๋ยวต้องเอายาโรยทากแล้ว ผีเสื้อ โหระพาก็กำลัง อันนี้เป็นโหระพาแหวกแนวออกมาเป็นโหระพาไทย ก็เลยเก็บเม็ดเอาไว้เก็บเม็ด นี่ พริกเราก็ ส่วนสวนเราก็จะ รก <laughs> รกแล้ว เพราะไม่มีเวลา ที่จะออกมาเลยเก็บพริก เก็บพริก มาช่วยเก็บพริกหน่อยเด้อ คะน้าที่มาปลูกวันนั้น เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็เอามาเคลียร์สักวัน นี่ที่มาปลูกวันนั้น โอ้ยลืมเอามา ที่มาปลูกวันนั้นกำลังขึ้น ขึ้น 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 นี่ เราก็จะได้กินอยู่ บวบก็จะหมดอายุไขแล้ว ก็ยังออกลูกให้กินอยู่นี่ โอ้ รูอะไรพี่เล่ ดู รู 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 อ้าว หนูนี่ นึกว่าอะไร อันนั้นตายแล้ว เอาไว้ให้เป็นอาหารล่อแมลง ผักชีลาวค่อย อยู่ไหนผักชีลาว มีแต่ผักชีไทย นี่ หญ้า ผักก็จะหาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ หญ้าเยอะ เก็บไปด้วย ถอนหญ้าไปด้วย วันนี้จะได้เอาต้นนี้กลับบ้าน ฟินอกกี้กลับบ้านวันนี้ จ้า ทั้งอยากตายทั้งอยากขึ้น นี่ หอมเรา ดีนะต้นนั้นเก็บเม็ดแล้ว ปล่อยให้ยืนตายเลย ยืนต้นตายหมด เราก็เก็บเม็ดเก็บ ไม่ทำหญ้าแล้ว หนาวแล้ว ส่วนเป็นผักสลัดก็ไม่ได้ปลูกแล้วนะคะ ผักอย่างอื่นสลัด ฝั่งนี้ เราก็จะเอาฟินอกกี้กลับบ้านสักหัว โอ้ หัวใหญ่มาก นี่วันนี้ได้กินแน่หนึ่งหัววันนี้ อึ๊บ เอาไปชุบแป้งทอด เอาไปชุบแป้งทอด ว้าย <laughs> โอ๊ย ทำไมค่ะ หลุดง่ายจัง โอ๊ย เกือบหงายท้อง โอ๊ย ตาย ตาย นี่ อ๋อ มด มดมันเจาะ ตกใจ มดมันเจาะนี่เอง ถึงว่า ถึงได้ถอนง่ายจัง เอากี่ต้นดี อุ้ย เล็บขาด ถุงมือขาด เล็บออก เอากี่หัวดี สองหัว สองหัว ปุ้ย งามเกิน เอาสองหัว พอ พอกิน อึ๊บ หงายท้องอีก อึ๊บ นี่นะจ๊ะ ดอกใบมันน่าจะแกงส้มได้เนาะ <laughs> ใบอ่อนมันเอาไปทำแกงอ่อมได้แน่เลยเนาะ เหมือนกันกับผักชีไหม ก็ได้ นี่ แมงลักเราก็หมดยอด หมดยอดให้เด็ดแล้วแมงลัก <laughs> เป็นไร อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วของสวนปีนี้ มาเก็บพริกต่อ ของเขาปลูกอะไรกันเนาะ เราก็จะมาเก็บพริกต่อ ได้ต้นเดียว ก็เดิน <laughs> คนอื่นค่ะ ไม่มีคนออกมาเลยวันนี้ หญ้าก็เยอะ อู้ พริก เอ้า ว่าจะเอาพริกเขียวกลับบ้าน พริกอ่อน เอาไปดอง ดองก็เยอะแล้ว กี่นาที เอา 10 นาทีพอเนาะ ไปทำคลิปพรีเมียม เดี๋ยวจะ จะห่อให้ไหมนี่ โอ้ เพลี้ย กะหล่ำ กะไม่หล่ำ ถั่วก็หมด ถั่วก็หมดอายุแล้ว เห็นทีจะต้องถอนทิ้ง หมดวาระของคุณแล้ว ก็จะลงถั่วลันเตาตรงนี้ใหม่ ลงถั่วลันเตาสองแถวพอ ที่ตรงนี้ ทำไมมันเหลือง หน่อไม้ฝรั่ง แดง เอาเปลือกไข่มาใส่ ไปละเด้อ บัดนี้เจอกันคลิปใหม่นะคะ นี่ยาเอามาพ่นไปอยู่ตรงนี้ พริกเน่า พริกดอง จบที่นี่ บ๊ายบาย เอา 11 นาทีเนาะ นี่บรรยากาศรอบๆ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน บนภูเขาเรามีเมฆหรือยัง มีหิมะหรือยัง ยังไม่มี ยังไม่มีเนาะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ผีเสื้อตัวนี้ ถุงพลาสติกเอามาใส่พริก บ๊ายบาย เจ้าเจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่ๆ